เรื่องนี้ไปดูวงสังสรรค์ที่อยู่ๆก็แตก กระเจิงกระจายเลย
สวัสดีครับ ผมนายประกรณ์พัฒน์ทองแสง เจ้าพนักงานเทศกิจชำนาญการฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตคลองเตย เป็นวงเล่านั่งดื่มนั่งกินกัน
วงสังสรรค์วงนี้สังสรรค์กันนานมากเลยครับหลับไปหนึ่งแล้วเนี่ย ฮะงูอะไรงูเอางูเอางูใจโหงกัดปุ๊บตายปั๊บเลยนะเนี่ยเฮ้ยกำลังแผ่แม่แม่อยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอลไปไหน
อ้าว
ก็นึกว่ามันมา
ไล่ที่หลังเนี่ยเรื่องว่างูเห่าเข้ามาข้างขามันเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฉกนะเฮ้ย
ไปเร็วเร็วไป
เฮ้ยยังไงเนี่ยมันฉกขาเพื่อนไปแล้วด้วยเฮ้ยทำไงอะงูเห่ากัดมันก็ตายอะนะเอาไปแล้วไปแล้วดูสิเพื่อนเป็นไงบ้างตายแล้วเฮ้ย
ไอ้บอล เฮ้ยเอ็งเป็นไงบ้างวะ
เป็นไรวะ
ก็งูฉกขาเองอะเอ็งเป็นไงมั่ง
งูฉกขาเอ็งเห็นชัดๆเลยเปล่า
เห็นชัดเลยเห็นกับตาเลยเอ็งเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้านะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรจริงๆด้วยเว้ยเฮ้ยมีสบายๆเลยงูเห่ากัดให้ตายอุ้ยไม่ธรรมดาแล้ว
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
สุดยอด
เอ็งมีของดีอะไรเปล่า
ของดีเหรอมี
นั่นไงมันต้องมีของดี
โอ้ยบอล นะ
เอาของดีขนาดนี้มันต้องมี
เดี๋ยวก่อนเอางี้เดี๋ยวข้าเปิดประมูลเลยใครให้มากเดี๋ยวเอาไปเลย
นั่นแน่เพิ่มมูลค่าเฮ้ยแต่ของดีของดีแบบนี้มันต้องเอามันต้องเอา
ก่อนที่จะประมูลข้าขอดูแผลขาเองก่อนได้ป่าวะ
ดูดิ
เฮ้ยทำไมขาเองแข็งจังวะ
เอ้าแล้วไม่แข็งได้ไงล่ะขาปลอม ขาปลอม
ขาปลอมงูกัดก็ไม่ตายอะดิเฮ้ยบ้า ช้าทำไมไม่บอกเร็วๆว่าขาปลอมเรายังหน้าด้านเอาของมาประมูลอีก
ไอ้ที่งูกัดเองแล้วเองไม่เป็นไรเนี่ยก็เพราะ
ขาปลอมขาปลอม
ยัง
โอ้โห
เอ้านี่ตะกรุดเมื่อกี้อะไร
ยังอีกยังอีกไอ้หน้าด้าน
โอ้ ย ไม่เอาแล้วเว้ยเองเก็บตะกรุดเองไปเลย
เก็บก็ได้ตะกรุดอ่ะเก็บก็ได้ เอาขาปลอมไหมงูกัดไม่เข้านะเนี่ยงูกัดไม่เข้านะเนี่ย
ยังอีก
โอ้ยไม่เอาเองเก็บขายไปด้วย
จะบ้าบอกคอแตกไปไหนเลยดิเอาจบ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 เบื่อพวกมันเขาบอกว่าสงสารนางเลยไปแล้วมั้งเนี่ย
มีงูตัวนึงงูเห่าเลื้อยเข้ามาลุกออกปรากฏอีกคนนึงไม่ลุกงูกัดเข้าที่ขาแล้วงูก็หนีไปเพื่อนๆมาเห็นไงแล้วเปล่าไม่เป็นไรมีของดีอะไรหรือเปล่ามีตะกรุดของหลวงพ่อขอเช่าต่อเลยได้ไหมขอดูแผลอีกทีนึงทำไมไม่เข้า ปรากฏว่าขาเทียมครับ
มีใครเห็นไหมว่างูไปทางไหน ถ้าเห็นช่วยดูให้หน่อย ว่าฟันหักกี่ซี่
ขอขอบคุณคุณประกรณ์พัฒน์ทองแสงเจ้าพนักงานเทศกิจชำนาญการสำนักงานคลองเตยเจ้าของเรื่อง งูกัด